แอนโทนี่ โรบินสัน แบ็กซ้ายจอมแอสซิสต์ของฟูแล่มออกมาพูดถึงข่าวลือที่เชื่อมโยงเขากับสองยักษ์ใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลหลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจนเป็นที่จับตามอง โรบินสันซึ่งปักหลักกับฟูแล่มตั้งแต่ปี 2020 โชว์ผลงานยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้ โดยผ่านไป 16 นัดเขาทำไปแล้ว 6 แอสซิสต์และในเกมใหญ่ๆ อย่างที่เจอกับอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลเขาก็ยังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นจนมีชื่อในลิสต์เป้าหมายของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลกำลังมองหาตัวแทนระยะยาวสำหรับแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญปัญหาผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายบาดเจ็บหลายรายทำให้ชื่อของโรบินสันถูกพูดถึงในตลาดนักเตะ ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์นี้ว่า ผมอาจจะย้ายทีมก็ได้ ผมมีความสุขมากกับฟูแล่มแต่ความจริงคือมีทีมอื่นที่สนใจตัวผมด้วย มันขึ้นอยู่กับว่าสโมสรไหนที่ต้องการตัวผม สามารถจ่ายค่าตัวตามที่ฟูแล่มต้องการได้หรือไม่ ถ้าสโมสรเห็นว่ามันเป็นข้อเสนอที่ดีผมก็พร้อมจะย้าย แฟนบอลต้องรอลุ้นว่าอนาคตของแบ็กซ้ายวัย 27 ปีรายนี้จะลงเอยอย่างไร เพราะด้วยฟอร์มแบบนี้ดูเหมือนเขาจะมีตัวเลือกในตลาดนักเตะมากมายเลยทีเดียว แฟนๆแมนยูและลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ